นอกจากนี้ครับกองทัพอากาศยูเครนนั้นยังได้มีการส่งเครื่องบินแบบ Saab 340 AEW&C นะครับเข้าไปร่วมด้วย ที่เป็นเครื่องบินสวีเดนมอบให้นะครับก็มีการเข้าไปตรวจจับเป้าหมายบนอากาศ ได้ไกลถึง 450 กิโลเมตร ทีนี้ระหว่างการปฏิบัติการนั้น เครื่องบิน Saab 340 ครับได้ทำการติดตามเป้าซู 35 ของรัสเซียอย่างเงียบๆนะครับในขณะที่กำลังบินเข้ามาใกล้ในระยะ 200 กิโลเมตรจนถึง 300 กิโลเมตร จากชายแดนยูเครน ในช่วงเวลาที่ซู 35 นั้นมันกำลังทำการบินแบบตะล่อมตะล่อมเข้ามาครับในระยะที่ใกล้มากใกล้มาก จนกระทั่งครับ Saab 340 นั้นได้มีการส่งข้อมูลในทางยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ไปให้แก่เครื่องบินแบบ F-16 โดยการใช้ระบบการสื่อสารที่เรียกว่า Link 16 นะครับ F-16 ของยูเครน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารต่างประเทศนะครับนำมาเสนอกันต่อ เนื้อหาของข่าวในวันนี้ครับก็มาจากเพจ Sompong Nondhasa ก็เป็นอดีตบก.หนังสือสมรภูมินะฮะหนังสือสงครามในสมัยก่อน ชื่อดังมาก ในปัจจุบันนี้ครับบก.สมพงษ์นั้นก็ยังคงเขียนข้อความที่เกี่ยวข้องกับทางทหารต่างๆนะในเพจของตนเอง ก็อยู่ในเพจ Facebook นะครับก็ไปติดตามกัน ทีนี้เนื้อหาล่าสุดนะครับที่บก.สมพงษ์เนี่ยต้องการเขียน จะเป็นกรณีเกี่ยวข้องกับสงครามที่มันเกิดขึ้นฮะระหว่างรัสเซียและยูเครนนะครับโดยเฉพาะกรณีที่เครื่องบิน F-16 นะครับของยูเครน สามารถทำการสอยเครื่องบินแบบซู 35 ครับร่วงเป็นครั้งแรกครับท่านผู้ชม แต่ว่ารายงานดังกล่าวก็ยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับว่าเครื่องบิน F-16AM เป็นรุ่นเก่านะที่ชาตินาโต้เนี่ยเขาก็มีการไปอัปเกรดนะให้เทียบเคียงกับ F-16 Block 50 ที่ยูเครนมีการครอบครองครับสามารถทำการสอยเครื่องบินแบบซู 35 ของรัสเซียร่วงฮะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีนี้หากว่าคำกล่าวอ้างดังกล่าวเป็นความจริงขึ้นมาครับท่านผู้ชม นี่ก็จะกลายเป็นครั้งแรกครับในประวัติศาสตร์การบินของ F-16 ที่มันได้รับการออกแบบแล้วก็ใช้งานมากว่า 50 กว่าปีแล้วครับสามารถทำการสอยเครื่องบินค่ายรัสเซีย โดยเฉพาะตัวท็อปนะฮะใน Gen 4 เนี่ยซู 35 ร่วงฮะเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญนะครับเนื่องจากว่าซู 35 นั้นได้กลายเป็นเครื่องบินแบบ Super Flanker เป็นเครื่องบินรบหลากหลายภารกิจนะครับที่ล้ำสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งของกองทัพอากาศรัสเซีย มีขีดความสามารถในการรบสูงมาก ซึ่งมีความสามารถในการสกัดกั้น แต่ก็ต้องถูกสอยโดยเครื่องบินรุ่นเก่าครับก็คือ F-16AM 1 ที่นั่งครับ รุ่นเก่าอัปเกรดใหม่ ยูเครนก็ได้รับมอบเครื่องบินรุ่นนี้ครับชุดแรกเลยครับในช่วงประมาณเดือนตุลาคมฮะจากเนเธอร์แลนด์ในปี 2024 ในขณะที่มีกระแสข่าวว่ามันก็จะมีเครื่องบินแบบซาบครับ Eric I 340 นะครับ AEW&C ติดตั้งเรดาร์ PS 890 เข้าร่วมปฏิบัติการครั้งนี้ด้วย ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจความช่วยเหลือที่มาจากสวีเดนนะฮะ ส่งมอบเครื่องบินแจ้งเตือนภัยอากาศให้แก่ ยูเครนตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ทีนี้เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นมันเกิดขึ้นนะฮะตั้งแต่ในวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยเฉพาะ ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครน ระหว่างการปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายของกองทัพอากาศยูเครนณขณะนั้น เพื่อต้องการโจมตีเป้าหมายทางทหารของรัสเซียนะครับที่อยู่ในภูมิภาคซูมี แล้วก็อยู่ที่แคว้นเคิร์ดครับของรัสเซีย หรือแม้แต่พื้นที่ใกล้เคียง ปฏิบัติการในวันนั้นนะครับ ฝ่ายยูเครนได้มีการส่งเครื่องบินแบบ F-16AM จำนวน 2 ลำที่ได้รับการบริจาคมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งก็ได้รับการปรับปรุงให้เกิดขีดการรบทันสมัยแล้วครับ คือสามารถรองรับพวกอาวุธนำวิถีได้ หรือแม้แต่มิสไซล์อากาศสู่อากาศนะครับรุ่น AIM 120 ซึ่งมันก็จะสามารถสอยเป้าหมายได้ไกลถึง 105 กิโลเมตรไปจนถึง 120 กิโลเมตรครับ นอกจากนี้ครับกองทัพอากาศยูเครนนั้นยังได้มีการส่งเครื่องบินแบบ Saab 340 AEW&C นะครับเข้าไปร่วมด้วย ที่เป็นเครื่องบินสวีเดนมอบให้นะครับก็มีการเข้าไปตรวจจับเป้าหมายบนอากาศ ได้ไกลถึง 450 กิโลเมตร ทีนี้ระหว่างการปฏิบัติการนั้น เครื่องบิน Saab 340 ครับได้ทำการติดตามเป้า ซู 35 ของรัสเซียอย่างเงียบๆนะครับในขณะที่ กำลังบินเข้ามาใกล้ในระยะ 200 กิโลเมตรจนถึง 300 กิโลเมตร จากชายแดนยูเครน ในช่วงเวลาที่ซู 35 นั้นมันกำลังทำการบินแบบตะล่อมตะล่อมเข้ามาครับ ในระยะที่ใกล้มาก ใกล้มาก จนกระทั่งครับ Saab 340 นั้นได้มีการส่งข้อมูลในทางยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ ไปให้แก่เครื่องบินแบบ F-16 โดยการใช้ระบบการสื่อสารที่เรียกว่า Link 16 นะครับ F-16 ของยูเครน ตอนนั้นเนี่ยนะครับก็น่าจะ ทำการบินแบบซุ่มๆฮะซุ่มๆเงียบๆ บินต่ำ ในระยะปล่อยของตัว missile ก็คือ AIM 120 นะครับ เมื่อ เครื่องบินแบบซู 35 มันบินเข้าซองฮะ missile แล้วครับในระยะ 50 กิโลเมตรแล้ว ก็เลยทำให้เครื่องบินแบบ F-16 นั้นก็เฝ้าจู่โจมแบบที่ รัสเซียไม่ทันระวังนะฮะก็คือการ ซันโวเครื่องบินแบบซู 35 ร่วงนะฮะ ประหนึ่งว่า F-16 นั้นไม่ได้มีการเปิดเรดาร์ครับทีนี้เรดาร์เนี่ยก็มาจากเครื่องบิน Eric I Saab 340 มันก็เลยทำให้ตัว missile นั้นลั่นเข้าไปใส่ฮะซู 35 แล้วก็ซู 35 เนี่ยมันก็ร่วงห่างจากชายแดนยูเครนเพียงแค่ 16 กิโลเมตรเท่านั้นใกล้กับพื้นที่เมืองโคเรโนโวในภูมิภาคเคิร์ส สื่อรัสเซียได้มีการรายงานว่านักบินนั้นได้มีการดีดตัวออกมาจาก อากาศยานได้อย่างปลอดภัย จากนั้นครับเครื่องบินแบบ F-16 2 ลำของยูเครนนะครับที่มีการเข้าร่วมปฏิบัติการในวันนั้นก็เดินทางกลับสู่ฐานทัพด้วยความปลอดภัย เหตุการณ์นี้ก็จะแสดงให้เห็นว่า ยุทธวิธีการรบทางอากาศนั้นมันเริ่มที่จะมีความทันสมัยมากขึ้นเครื่องบินรบ มีการปฏิบัติการรบทางอากาศได้ผลสำเร็จสูงสุด จำเป็นต้องอาศัยองค์ประกอบนั่นก็คือเครื่องบินแบบ AEW&C ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลแล้วก็ล็อกเป้าหมายแล้วก็ส่งข้อมูลในทางยุทธวิธีนะครับไปให้แก่หน่วยบินนะฮะที่ติดตั้งอาวุธ เพื่อไปจัดการกับเครื่องบินรบของข้าศึก ซึ่งวิธีการดังกล่าวนั้นก็เหมือนกับกรณีที่กองทัพอากาศปากีสถานนั้นได้ใช้ยุทธีแบบนี้นะฮะ เอา J-10 ฮะไปสอยเครื่องบินดัสโซราฟานที่มีราคาแพงแสนแพงร่วง ยังไม่พอ ยังสามารถสอยเครื่องบินลำยักษ์อย่างซู 30 MKI ที่มาจากกองทัพอากาศอินเดียร่วง แล้วก็ยังรวมถึงเครื่องบินขับไล่แบบอื่นๆด้วยฮะ ท่านผู้ชมครับหากว่าจะนำมาเปรียบเทียบกับฝั่งไทยแล้วเหมือนกันเป๊ะฮะไทยเราเนี่ยก็ใช้ ยุทธวิธีการรบแบบนี้นะครับเพื่อต้องการมาสร้างความได้เปรียบของข้าศึกเพราะฉะนั้นกองทัพอากาศเนี่ยเขาคิดถูกมาโดยตลอดแล้วว่า ตะวันตกอาจจะมองว่าเครื่องบินนั้นมันมีความ จำเป็นต้องมีคุณภาพสูงมีเซ็นเซอร์สูงฮะหากว่ารบกับแบบตัวต่อตัวนะ ตะวันตกอาจจะชนะ แต่ถ้าเกิดรบเป็นโครงข่ายเนี่ยก็ต้องวัดกันหลายอย่างเหมือนกันครับก็นำมาเสนอเป็นข่าวครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ